ครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็จะพาน้องใบเตยไปเดินเที่ยวนะครับผม รอบหมู่บ้านนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าใบเตยจะเป็นอย่างไรนะครับผม กับเส้นทางที่ว่า น้องไม่เคยเดินเนาะนะครับผม ไม่เคยเดินนานแล้วนะครับผม ว่าน้องจะไปหรือเปล่าเนาะนะครับผม ว่าน้องจะไปหรือเปล่านะครับผมจะตื่นจะตกใจหรือเปล่านะครับผม อ้าว มาเร็ว <laughs> มาดูจะเป็นอย่างไรนะครับผมใบเตย จะตื่นจะตกใจหรือเปล่านะครับผม นี่เหมือนเราเดินออกกำลังกายไปด้วยนะครับผม <laughs> เดินออกกำลังกายไปด้วยเดินรอบๆหมู่บ้านนะครับผม โอ้ตอนนี้เดินไวมาก <laughs> ตอนนี้เดินไวมากเลยใบเตยนะครับผม เดี๋ยวจะพาน้องเดินอ้อมนะครับผม <coughs> จะพาน้องเดินอ้อมแบบ เส้นทางที่น้องไม่ค่อยได้เดินนะครับผมนานแล้วนะครับผม นานแล้วที่ไม่ค่อยได้เดินใบเตย มาดูจะเป็นอย่างไรนะครับผม จะกล้าไปหรือเปล่านะครับผม จะกล้าไปจะกล้าผ่านหรือเปล่า เอาไหนมาเร็ว มาเร็วเตยเร็ว <laughs> เห็นกะลามะพร้าว ชอบกินมะพร้าวหรือเปล่าใบเตย เห็นกะลามะพร้าวเลยจอดนิ่งเลยนะครับผม เห็นกะลามะพร้าวจอดนิ่งเลย ใกล้ถึงที่แล้วนะครับผม ใกล้ถึงที่ หาซอยที่ใบเตยจะเข้าแล้วนะครับผม จะเป็นอย่างไรนะครับผมมาดูกันนะครับผม <laughs> จะกล้าผ่านหรือเปล่าใบเตยนะครับผม มาเร็ว <laughs> โอ้ยเดินตาตั้งเลยใบเตยนะครับผม แวะสุดทางเลยตอนนี้ ตอนนี้แวะสุดทางเลยใบเตย แวะสุดทางเลยใบเตยแวะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผม แวะกินหญ้าไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับผมใบเตย ไปเร็ว ไปเร็วเตยเร็ว น้องจะกล้าผ่านหรือเปล่านะครับผม มาลุ้นกันนะครับผมมาลุ้นกัน มาลุ้นมาเอาใจช่วยนะครับผมใบเตยด้วยนะครับผม <laughs> มาลุ้นมาเอาใจช่วยใบเตยด้วยนะครับผม
เอาของใส่ให้แล้วบอกให้หันก่อนไอ้ห่านี่ เอาดึงแขนออก
ใกล้ถึงซอยแล้วนะครับผม ใกล้ถึงซอยที่น้องจะเข้าแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหซิ่งใหญ่เลยใบเตย ซิ่งใหญ่เลยใบเตย เดี๋ยวจะให้น้องเข้าซอยหน้านี้นะครับผม ซอยหน้าที่จะถึงนี้นะครับผม แวะอย่างเดียว <laughs> แวะอย่างเดียวกินอย่างเดียวนะครับผมใบเตย หิวนะครับผมหิว เอาเร็วเตยเร็ว จะถึงง่ายไหมนี่ จะถึงง่ายไหมนี่เตยนี่ ให้เดินก่อนเลยนะครับผม ให้เดินก่อนเลยใบเตย จะไปหรือเปล่าเตย จะไปหรือเปล่านะครับผม เกือบจะถึงแล้วนะครับผม ซอยนี้เกือบจะถึงแล้วนะครับผม เกือบจะถึงแล้วมาลุ้นกันนะครับผมใบเตยจะกล้าผ่านหรือเปล่านะครับผม จะยอมไปหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นถนนรอบหมู่บ้านนะครับผม เพราะว่า หลายเดือนแล้วที่ใบเตยไม่เคยเดินนะครับผมเส้นนี้ หลายเดือนแล้วที่ใบเตยไม่เคยเดินนะครับผม เอามาดูจะกล้าผ่านหรือเปล่านะครับผม นี่ซอยนี้นะครับผมซอยนี้ เอาทำไมเดินถอยหน้าถอยหลัง เอา ทำไมหมุนหน้าหมุนหลังนะครับผม เอาหมุนหน้าหมุนหลัง เอาหมุนหน้าหมุนหลังเตย เอาหมุนหน้าหมุนหลังนะครับผม เอาหมุนหน้าหมุนหลัง เอาจะกล้าผ่านไหมเตย เอากล้าเดินไหมเตย โอ้ ทำใจก่อนนะครับผมค่อยเดินนะครับผม ใบเตยต้องทำใจก่อนนะครับผม ถึงจะกล้าเดินผ่านนะครับผมโอ้โห โอ้ยเก่งจังเลยนะครับผมใบเตย โอ้ยดูจะเบรกแล้วตอนนี้จะเบรกแล้ว ดูจะเบรกแล้วใบเตยจะเบรกแล้ว จะเบรกแล้วใบเตยนะครับผม <laughs> โอ้กว่าจะผ่านได้ดูเวียงนะครับผมฟึดฟัดฟึดฟัดหมุนเลยนะครับผม หมุนหันล่าหันหลังเลยทีเดียวนะครับผม สุดท้ายนางก็ยอมผ่านนะครับผมใบเตย สุดท้ายนางก็ยอมผ่าน จะกล้าเดินผ่านในสุดหรือเปล่าใบเตยนะครับผม โอ้ แวะมาเจอดงหญ้าตรงนี้พอดีเลยนะครับผม <laughs> มาเจอดงหญ้าตรงนี้พอดีเลยใบเตยนะครับผม ก็เหมือนพาน้องมาเที่ยวเนาะนะครับผม <laughs> เหมือนพาน้องมาเที่ยวนะครับผมมาเดินเที่ยว โอ้โหกว่าจะมาได้นะครับผมใบเตยเมื่อกี้ <laughs> อ้าวเวียงหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผมทางที่น้องไม่เคยเดินนะครับผม ไม่เคยเดินนานแล้วนะครับผมเส้นทางนี้ ไม่ได้เดินนานแล้วก็ เหมือนจะระแวงแหละเนาะนะครับผมระแวงตื่นยี่ น้องควานจะพาไปไหนเนาะนะครับผมสไตล์นี้เนาะนะครับผม เหมือนโอ้พ่อควานจะพาไปทางไหนเนาะนะครับผม <laughs> ทำไมไม่เคยมาเลยทางนี้ก็ อาจจะตื่นอาจจะนี้นิดหน่อยเนาะนะครับผม ทำใจนิดหน่อยค่อยเดินผ่านนะครับผมใบเตย ผ่านเข้ามาแล้วก็เดินทั่วเลยนะครับผม <laughs> ผ่านเข้ามาแล้วก็เดินทั่วเลยนะครับผมใบเตย มาเร็ว มาลูกหลามา เร็วเดินชมอะไรรอบหมู่บ้านหน่อยเร็ว พาเดินชมรอบๆหมู่บ้านนะครับผม มาเร็วมาเร็ว มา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  เอาไม่มาซะแล้ว <laughs> ไม่มาซะแล้วใบเตย ไม่มาซะแล้ว อย่าว่ากลับคืนนะเตยนี่มาทางนี้ลูก มาเร็วมาเร็ว <laughs> เหมือนไม่อยากเดินนะครับผม เหมือนไม่อยากเดินไม่อยากมายังไงไม่รู้นะครับผม มามามาอันนี้ถนน ด้านนอกนะครับผม ถนนด้านนอกนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็น ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม เป็น
เดินมา
ติดทุ่งนาเลยนะครับผมติดทุ่งนาเลย กินได้ข้างบน กินได้ข้างบน มีไผ่ให้กินด้วยนะครับผม อย่าไปยึดไผ่เขาลงมานะลูก
สบายก็พอ
ลิแต่ใบก็พอ ไผ่อันนี้เป็นไผ่บ้านเนาะนะครับผม ไผ่บ้าน
ไปบ้านอยู่ก็บ้างถ้าไปตามป่า
เอ้ยแซบหลายใบเตยแซบบอ ขนาดนั้นเห็นหน่อไม้แล้วนะครับผม
ปะบนสูง
หน่อไม้อ่อน เห็นหน่อไม้อ่อนแล้วใบเตย ปะ
ไป เดิน ไปเนี่ย
หักกินหน่อไม้เฉยเลยนะครับผม โอ้กินหน่อไม้เป็นแพนด้าเลยนะครับ <laughs> อาเตย ใบเตยหรือแพนด้ากันแน่นี่ อาเตย ใบเตยหรือแพนด้ากันแน่กินไผ่นะครับผม กินไผ่เป็นแพนด้าเลยนะครับผม มาเร็วมาเร็ว
ปะ
ตะไคร้เขาเดิน มาลามา ตะไคร้เขาเดิน นี่เดินเลาะเดินอ้อมๆนะครับผม
เราสบายมาจนได้คอยมีเพื่อน พากันท่องไปไหนละกว่า
<laughs>
สนักระแจกเร็วขึ้นเคียงข้าง เมื่อไปเจอพาไปจนภัย
เปิดลงไป โอ้ถือว่าผ่านนะครับผมใบเตย ใบเตยถือว่าผ่านนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับผม เดินสบายเลยนะครับ <laughs> ทำใจนิดเดียวเนาะนะครับผม เข้าซอยมาทำใจนิดเดียวนะครับผม ไม่ตื่นแล้วใบเตยไม่ตื่นแล้วนะครับผม
มะขามที่ ขาไปเตยไปจนภัยขอให้มีเพื่อนพากันท่องไปไหนละกว่า
ไป
ไม่เตยไม่เตย
ใบเตยเดินผจญภัยรอบๆหมู่บ้านนะครับ <laughs>
แล้วก็เป็นของฉัน
เดินผจญภัยเส้นนอกรอบหมู่บ้านนะครับผม
เหมือนจะเกิดใช่
อุ้ยเดินไวแท้
โอ้ย โอ้ย
เดินไวแท้ช้าๆหน่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> โอ้เดินไวมากนะครับผม โอ้ไม่ได้มาทางนี้นานแล้วเป็นไงบ้างใบเตยลูก มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับผมเปลี่ยนไปคือถนนนะครับผม
โอ้ย
เปลี่ยนไปคือ ถนนคอนกรีตนะครับผม <laughs> มีถนนคอนกรีตนะครับผม ฮะ
ใบเตยไปไหนมาใบเตย
ใบเตยเดินผจญภัยรอบหมู่บ้านครับผม <laughs> เดินผจญภัยรอบหมู่บ้านหน่อยนะครับผม ไม่ได้เดินนานแล้วไม่ได้มามีคนกรีดแต่เมื่อไหร่เนาะตรงนี้นะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้บ้าน
โอ้ย
โอ้ อันนี้บ้านน้องชูนะครับผมมา
มา
อันนี้บ้านน้องชูใจครับ แม่ทัมมี่นะครับผม พ่อควานเขาไม่อยู่นะครับ แต่เข้าไปเล่นไม่ได้นะครับผม เจ้าของไม่อยู่ <laughs> พ่อควานแม่ควานเขาไม่อยู่โน่นนะครับผม นี่น้องชูใจ กับแม่ทมี่นะครับผม เอาเดินผ่านดูปฏิกิริยาใบเตย <laughs> โอ้ โหร้องเลยนะครับ <laughs> โหร้องทักทายเลยนะครับ โหร้องทักทายเลย ฉลุยนะครับผม
โอ้ย
ก็เดิน ง่ายอยู่นะครับผมถ้าว่า ไม่ได้ล้วงเนาะนะครับผมถ้าว่าปล่อยเข้าไปหากันนะครับผม ถ้าได้ล้วงนิดหน่อยนะใบเตย <laughs> ไม่ยอมออกเลยแหละนะครับผม
อ่ะปะ
ไม่ยอมออกขี่ไม่ออกเลยแหละนะครับผม ขี่ไม่ออกเลยแหละนะครับผม ติดหนึบเป็นกาวตาช้างเลยแหละนะครับผม <laughs>
เห็น เราจะช้างก็ช้าง
ติดหนึบเป็นกาวตาช้างเลยแหละนะครับผม มาเร็ว เอา หมุนเป็นเข็มนาฬิกาแล้วเตย หมุนเป็นเข็มนาฬิกาแล้วตอนนี้ มาเร็ว เฮ้ย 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 ตอนนี้ก็ จะสิ้นสุดการผจญภัยแล้วนะครับผม <laughs> จะสิ้นสุดการผจญภัยแล้วใบเตย เอ้าทำไมหมุนซ้ายหมุนขวา ตื่นเต้นจังเลยใบเตย <laughs> ตื่นเต้นจังเลยใบเตยนะครับผม หมุนซ้ายหมุนขวาเลยทีเดียว
มันตึบมัน
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เอ็นเลย
มาเนี่ยมามามา
เอ็น อะ เอ็น
มาเร็วมาเร็ว
ไป เ
มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว
อ็น
เอาเร็วเร็ว
ไป
เร็วเร็วเร็ว
ไป
นี่สิ้นสุดการผจญภัยแล้วนะครับผม
ไป
<laughs> ถึงบ้านแล้วตอนนี้ใบเตย วันนี้พา ไปผจญภัยรอบหมู่บ้านมานะครับผมใบเตย
เอ็นมา
ไปโอ้โหชนรถ โอ้โหเดินยังไงชนรถนี่เตย ตัวเล็กไม่เบานะลูก เดินชนรถนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ พาน้องใบเตยเดินไปจนภัยรอบหมู่บ้านนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องหนูใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผม สวัสดีครับ